สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Mongkorn ห้าสิบหกครับ วันนี้ได้มีเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าเมโลดี้เขานั้นนะครับ ได้ไปสำรวจบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นญาติชื่อดังเกี่ยวกับเรื่องผีนะครับผมนะ แต่ก็ต้องเจอดีกลับไปนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเหตุการณ์กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง และเราก็จะมาจำลองสถานการณ์ให้ฟังนะครับผม คือในตอนนั้นเอง คุณเมโลดี้นั้นได้ตัดสินใจที่จะไปล่าท้าผีในบ้านแห่งหนึ่ง และนี่คือคือสภาพบ้านนะครับผมที่มีความน่ากลัวมาก ซึ่งตำนานบ้านหลังนั้นนะครับ ก็เป็นตำนานที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ คือคุณเมโลดี้เนี่ยตั้งใจจะเข้าไปสำรวจล่าท้าผีด้วยความที่เขานั้น เป็นเด็กที่ไม่กลัวอะไรเลยนะครับผมนะ แล้วก็เคยมีตำนานเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นด้วยครับ ก็คือมีเด็กไปเล่นของอะไรมากมายเลย สังเกตได้จากเหตุการณ์ต่อไปครับ คุณเมโลดี้นะครับเขาก็ได้เจอรอยขีดข่วนที่อยู่บนรถนะครับผมนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สยดสยองมากเลยนะครับ ปกติแล้วตามธรรมชาตินะครับ มันควรจะไม่มีรอยนะครับ เมโลดี้นะครับเขาก็ได้เจอ ก็ใช่แล้วนะครับผมเหมือนได้ยินเสียงเคาะอะไรบางอย่างนะครับ คุณเมโลดี้นะครับเขาก็เลยได้หันไปมองก็ไม่มีใครนะครับ
โอเค
คือจากนั้นนะครับ คุณเมโลดี้ก็ได้ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดมากเลยนะครับนั่นก็คือการเดินรอบรถหนึ่งครั้งนะครับผมนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าควรทำเลยนะครับ แต่คุณเมโลดี้ก็ไม่กลัวอะไรแล้วก็เดินต่อไปจนเกิดสิ่งประหลาดประหลาดครับ
ไม่เป็นไรกัน
จากนั้นคุณเมโลดี้นะครับก็เจอเข้าให้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครปามานะครับผมนะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะปาไม้แขวนเสื้อขึ้นหลังคาไปเลยนะครับ
ว่า
เมโลดี้ก็สงสัยมากเลยนะครับว่าใครเนี่ยปาไม้แขวนเสื้อมาหาเขานะครับ แต่พอหันไปครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะเขาเลยตัดสินใจที่จะไปไปชวนเพื่อนของเขามาล่าท้าผีอีกนะอีกครั้งนะครับผมนะเพื่อมาพิสูจน์เรื่องผีที่เขาบอกครับว่าตำนานนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะครับ
ชวนเพื่อนมาดีกว่า โอ๊ย เบงมาล่าหาผีเปล่า
ฮะ
มาล่าหาผีเปล่า
แล้วผีที่ไหน อุ้ย
บ้านหลังนั้นอะ
จะดีเหรอ
ใช่เอาดิ
งั้นก็ลุยนะครับผมนะเขาก็ได้เชิญเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับเพื่อไปล่าท้าผีนะครับผมแล้วก็คนนี้นั้นโหดจริงนะครับผมนะหลังจากที่ไปช่วยเพื่อนก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จะดีเหรอวะ แล้วไม่ได้เตรียมของอะไรมาเลยเหรอ เฮ้ยใครเขียนนะ
เขียนเอง
ไม่ได้เขียนทำไมอะ
เฮ้ย
ไม่เอานะเฮ้ย เอ้ย เพื่อนนี่น้ำอะไรอะ น้ำอะไรอะ
เออน่าจะเป็นน้ำมันเอองูเหรอมั้ง
ไม่รู้สิ เฮ้ย กินจริงเหรอ ทำอะไรเนี่ย
อืม โอเคเอองูใส่เฉย
เออ ใช้หมด เดินวนสักรอบหรือเปล่า
เดินวนมาแล้วยังไม่เจออะไรเลย
พูดอีกครั้งดู
อันนี้อะไรเนี่ย
มันอาจจะเป็นที่เขามัดไว้หรือเปล่า บ้านหลังนี้ทำไมมันเป็นบ้านร้างอ่ะ ฉันเพิ่งรู้ว่าเป็นบ้านร้างนึกว่ามีคนอยู่เห็นมีรถเนี่ย
อันนี้รถเออตั้งแต่ปีไหนเนี่ย หลายปีแล้วอะ
ทันใดนั้นเองครับเพื่อนของเขานะครับก็หายไปนะครับแล้วก็มีคำช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
และหลังจากที่เขาไปดูก็ไม่มีใครเลยนะครับเนี่ย
เอาหาย
หลังจากที่เขาเจอดีนะครับเขาก็เลยทำสิ่งที่น่าโมโหมากๆเลยนะครับก็คือการเอาน้ำฉี่รถใส่คันสวยๆนะครับผมนะซึ่งอาจจะทำให้ผีแค้นได้มากหรือน้อยก็ตามนะครับแต่บอกเลยว่าแค้นทวีคูณแน่นอนเลยนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าทำอย่างมากเลยนะครับผมนะเป็นการล่าท้าผีที่โอ้โหดุเดือดมากเลยครับแต่เราจะมาดูต่อนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรตามมาอีกหรือเปล่า ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับคือเหตุการณ์มันก็จบเพียงเท่านี้เหมือนกันนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเมโลดี้นะตอนนี้เขาเสียชีวิตหรือยังหรือว่าเขานั้นเป็นตายแล้วดียังไงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องติดตามชมต่อไปนะครับสำหรับเรื่องราวต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของคุณกระทิงนะครับผมนะที่เขานั้นได้ไปซื้อรถจากร้านแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เจอดีกลับไปนะครับผมนะก็อย่าลืมติดตามรอชมนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ